ขวัญใจผู้ใช้แรงงาน
บื้อ
นี่
แน่
สวัสดีพี่น้องครับเดี๋ยวว่าเมืองอ้ายเฮาไปสัมภาษณ์นางเอกเฮา
ขวัญใจผู้ใช้แรงงานของ
ใส่แรงงานกับมาบัด
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาสู่ผู้ทุกคน
วางขวัญใจพี่ไม่ไหม
ครับบอกเพราะว่า
ครับผม
เอ่ออยู่ในวงสาวน้อยเฮานี่ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วได้สัมผัสนะครับกับน้องแล้วก็สิมีกำลังใจชื่นใจ
ครับ ครับผม
เนี่ย
นะครับโดยเฉพาะเข็มกมลชัยนี่
นั่นนั่น
เวลาได้อยู่ใกล้นี่คือจังแบบเพิ่มพลังงานชาร์จไฟ
เอ
ขึ้นมาทันที
อจะพูดพูดดอก
นะครับ เนี่ย
โอ้ยดังฉีกอีกแล้ววันนี้
เออ
บ่ว่าบ่ว่าแต่อ้ายเด้ครับ
หลายๆคน
ได้หลายคนครับ
วรชัยพร้อม
แม่นครับมีกำลังใจเฮ็ดงานครับผมแม่นบ่อ้าย
พี่ ต้นวิมลชัยพร้อมฮอดดีนำ
ครับผมครับผมแมนอยู่ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้เกิดเหตุการณ์กับน้องเด้อยู่หน้าเวที
แนวใดแนว เห็นอยู่เห็นอยู่
อ้ายเว้าสู่ฟังแหน่มันเป็นอิหยังมันเกิดอิหยังขึ้น
เอ่อ อ้ายไปเคลียร์ให้แล้ว
แม่นบ่
เพราะว่ารู้สึกว่าอัน
ท่านเหลียวอยู่
เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้นี่
เอาไม่ได้เลย
สิเคยสิเคยว่าบังคับผู้นั้นผู้นี้ได้ตามอำเภอใจ
อือฮะ
อืม
แต่ว่ามาพ้อน้องอ๋อมแอ๋มแล้ว
ครับผม
เขารู้จักน้อยเกินไปแล้วว่ามีเข็มกมลชัยเป็นบอดี้การ์ดอยู่
โอ้ย
เขาเขา
ล่าสุดเป็นบริการ
ป่า
เขาชี้หน้าเลยนะ
แล้ววันนี้
เขารู้
ชี้หน้าเลย
พี่เห็นแล้วพี่ดูทางไลฟ์สดพี่เห็นแล้ว
ป๊าด
อีหลีเดียว
อ้ายย่างออกไปแล้ว
ได้ยินแต่
อันยังไปเห็นอย่างจ้ะ
คนดึงไว้ว่าสิไปเคลียร์ให้นี่จำบ่ได้
จริงจังปะนี่จริงจังปะนี่
จริงจังอีหลีได้
จริงจังปะนี่
จำแม่น
เห็นเห็นน้อง
อยู่ไสไอ้อยู่ไส
อยู่หน้าเวทีนี่
บ่ น้องจริงน้องจริงจังอยู่ตัวอ้าย
มือใด
อยู่หน้า
จักจริง
หนูอะจริงจังแต่ว่าหนูไม่รู้ว่า
เวที
แต่อ้ายเขาจริงจังบ่
ไม่
ไม่วันไหนวันนี้
เท่านั้นนะ
วันนี้แหละ
วันนี้
คือเขาเขาเอาเหล้ามาให้มาให้น้องแต่
เอาพันแก้ว
น้องไม่สามารถที่จะดื่มได้
กินได้ อืม
ได้
พันมาให้หนึ่งพันบาทอยากฝากไปถึงผู้ชายคนนั้น
ครับ
เงินแค่พันเดียวคอยให้น้องได้เป็นหมื่นเจ้าบ่ต้องพันแก้วมา
เอ้ย
ว่ามันเกี่ยวอีหยังกันสันเดียความหมาย
เอามาเลยจ้ะ เอามาเลย
เอามือหน้าซะ
เออ
เออฝากไปหอดผู้ชายคนนั้น
ครับผม
แค่เจ้าพันแก้วเหล้ามาให้น้องเขากินพันหนึ่งคอยให้น้องซื่อๆโดยแต่บ่ต้องให้น้องกินหยังเลย
เออ
อืม
ให้น้องไปกินข้าวกับข่อยซื่อๆนี่หมื่นหนึ่งเลย
อืมมื้อหนึงไปเลยโอ้
ว้าว
เออ
ยปลาปลา
แผนการไหม
แม่น
ใหญ่ใจปั๊มครับ
แล้วก็ให้เอาเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยให้น้องเลี้ยงเด้
นี่แหละไอ้สุดยอด
กินหมดเท่าไหร่แล้วค่อยเอาเงินมาทอนพี่ภายในหมื่นหนึ่งเออเออเออ
แม่เฮ้ากินยังมาแรง
มาแล้ว เอาอย่างนี้ค่ะ
มา
อ๋อยังเดียว
แต่ว่าอย่าสั่งเกินอย่าสั่งอย่าสั่งเกิน
ไปนั้นนะร้านนั้นเนาะน้องหญิงไปร้านเดิมเนาะ
ไม่ไม่แต่อย่าอย่าสั่งเกินสองพันนะ
เอางบงบมีเท่านั้นลูกพี่
เอองบมีสองพันแต่ว่าให้เงินหมื่น
เอาหนูจริงจังนะนี่พาไปกินหน่อยนะ
แม่
กินหยังบัน
เออเขาจริงจังเลยนะน้องเขาจริงจังเลยนะ
ร้านร้านที่อยู่ใกล้ๆที่พักเรานะคะ
เออ นั่นน่ะที่พักเราเจ้าไหนเดี๋ยวนี้โอ้เจ้าไหนเดี๋ยวนี้กำกวมเดี๋ยวนี้
เฮ้อ เฮ้อ
ที่พักที่เราพักกัน
ที่พักเราอะนะ
แบบได้อีกเพื่อนแล้วเพื่อน
เนี่ย
คอนโดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น่ะเพื่อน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 น่ะเพื่อนน่ะเพื่อนเขินน่ะเพื่อนเพื่อนเขินด้วย
คอนโดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เออน่ะ
อันนี้ก็จะทายหยังดอกนี่น้องๆก็ได้ไหม
อืม
เออ
เอาเนาะเห็นไอ้เขินเนาะอยากไทย
เอาอีนี้ได้อายพาไปกินแม่จ้า
ร้านส้มตำนั่นเหรอ
ก็สิไปบอกให้คนรู้ปานนั้นบ่ว่าเราพักอยู่คอนโดนั้น
ใช่
เอ๊ะ
คอนโดสาวน้อยเออ
โอ้ อืมแต่บ่บอกคนก็พอสิเดาออกอยู่ดอกอือ
เงินน่ะ
อะไปเนาะ
เฮ้ย
ถ่ายแล้วเขินอะโอ้
เป็นตะเบิงตัวละไอ้
จมูกมันจะฉีก
น้ำเจ้าเขินเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงเอออีหลีเป็นตะฮักเป็นตะเปาะอยู่
อัน
เออ
ก็น้องว่าเป็นตาฮักแหมเอ้าจะกินอิหยังก็แต่มื้อคืนนี่ก็กินอั่นซูชิแล้วล่ะแหม
เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวจะทายเล่ายำเล่าเขิน
เออ
เอาเนี่ย
อืม
มันเซาเขินแล้วมื้อคืนนี่ก็ <coughs> พาไปกินอิหยังเกาะตี๋น้อย
ตีน้อย
ตีน้อยอืม
อืมมื้อคืนกินตี๋น้อยแล้วแต่ว่า
ขอบขอบคุณมากมากๆค่ะพี่เขมพี่ออนเอาเลยค่ะขอบคุณนะคะ
พี่เด้ผู้เลี้ยง
เย้
ขอบคุณไหนเขาบอกอ่ะ
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
เอา
บ่
ไม่
ที่แรก
คือบ่สวดแหน่
ที่แรกชวนชวนน้องไป
เออ
ครับผม
กินใกล้สิอิ่มแล้วอื้อกูได้จ่ายเงินแท้วะเลยโทรหาวรชัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โทรหาผู้ซอยท่านที่
บ่
เออ
บ่สาสาสาเหตุ เวลาเขาไปเช็คบิลบ่เห็นแหม
ว่าเห็น
บ่เห็นเลาแหม
เดี๋ยว
ไหนไม่ใส่เมื่อกี้
ไปห้องน้ำไปยังไปละ
เออ เออ
เออ
มีแนวไปหันละ
เอาก็ ปกติเขาปิดตีห้า
เออ
ตีสี่แล้วอิ่มแล้วเด้
อิ่มแล้ว
เออ
มันสั่งมันสั่งในฮอดตีสี่ครึ่ง
เฮ็ดจังได๋บัด เอาวางแผนละฮู้ละละมาเวลานี่ละ
กูได้เสียเงินแท้วะโทรหาเลยน้องอยู่ไสมาตีหน่อย
เออ เออ
กำลังฮอดอ้ายกำลังฮอดโล่งแล้วบาดนี้วะ
ที่แรกเพิ่นพากันไปกินเด้
ตามแผนกูแล้วติ
เออเพิ่นเพิ่นพากันไปกิน
แล้วแล้วถามหนูประมาณสามสี่รอบวรชัยถึงไหนแล้ววรชัยมา
เออ
เออ
ยัง
เอ
เออ
เออ
อย่านได้จ่าย
เออโอ้ฉลาดพี่ฉลาด
บ่
พอแต่ไปฮอดแล้วบ่เห็นเพิ่นแหมถึงเวลาเช็คบิลแหม
เนี่ย
อืม
ก็บ่ไปไงเด้ใช้แล้วลูกพี่ช่วง
ก็ ให้น้อง
ผมได้กินสองสามคำนี่ล่ะ
ไอ้ไอ้
เบิดเวลาพอดี
ไอ้ไปเอาน้ำมา
ผมก็ได้ไป
ไป
ให้น้อง
ได้ไปจ่ายได้ไปเช็ค
เช็คบิล
ไอ้ไอ้ไปเอาน้ำมาให้น้องอ๋อมแอ๋ม
บิลซ้ำ โอ้ว่าอยู่
อืมตอน เพราะว่าไปมองหันดุตีสี่ครึ่งเขาจะเรียกเช็คบิลเลยไอ้เบิ่งเวลาตีสี่ครึ่งไอ้ถือแก้วน้ำลูกเลย
กู้เลย ไปอาลาดเลย
ไปกดน้ำ
กดน้ำเลยล่ะ
กลับคืนมาเห็นแต่วรชัยถือบิลมามันจะใส่น้องจักบาทล่ะใช่เลย
เออ
อือพันกว่าไอ้ว่าเสร็จ
เออ
เดี๋ยวจังเนาะเฮาเนาะอันนั้น
เท่าเดี๋ยวเท่าเดี๋ยวนี้ละ
เออ
ลืม
ลืมไป
แล้วมันแหละมันจะหัวไม่ถุงมือ
ลืมลืม
โอ้ย
น้องก็แซ่บเพราะน้องเด้
เออ
วิธีแค่ว่าทำอะไรที่ไม่ให้น่าเกลียด
ครับผม
เราไปทุกวันเราจะรู้ว่าเวลาไหนเขาให้ทำอะไร
วางแผนถูก
แมนเราต้องลุกลุกให้เป็น
ครับผม
ลุกให้เป็น
สิบ่ได้น่าเกลียดเนาะ
แมนการที่เราจะกินเราต้องนั่งด้านนอก
ครับผม
ให้คนอื่นนั่งข้างในเบิดเราจะลุกทำอะไรคล่องสะดวกสบาย
ได้
บอกง่ายๆซะหมู่นี้ออกบ่ได้บ้านเรา
ว่าอยู่ว่า
แมน
เจ้าของไว้โตท่าน
เฮานั่งตักเฮานั่งเต็งไว้
โอ
ตี้สี่ครึ่งเป้งนี่ลุกแล้วเอาถือแก้วน้ำเบิดบ่เบิดเปล่าดูนเบิดไปแล้วเอาแก้วน้ำบาทที่นี่กินบ่เบิดบาทนี่สั่งมาไว้ให้น้องหลายๆอ่ะ
ออกไปเลย อ่า
กินบ่เบิด
เหตุการณ์คุ้นๆเลย
อืม
กินไม่หมด
นะกินบ่เบิดแล้ว
กินบ่เบิด
บอกเด็กเสิร์ฟมาหลามากินนำกันมานะ
ไปเปลี่ยนชุดมากินน้ำกัน
เอิ้นเอิ้นเขามากินน้ำเสย
เออเออ
ไปบอกเขาเปลี่ยนชุดมากินน้ำกัน
ไปเปลี่ยนชุดมากินนำกันหลามานะ
ก็บ่เบิดคือเก่าเปิดประตูแล่นก่อนหมู่เลย
ไปอาดลาด
แล้วแต่เขาสิเคลียร์ผู้แล่นช้าแม่นนี่นี่นี่
อ๋อผู้ถ่ายงู
แต่ว่าเขาเช็คบิลแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขาเช็คบิลแล้วเช็คบิลแล้ว
หรือว่ารอดไป
อ้าวขอบคุณน้อง อย่าบอกเขาด้วยกันนะ
อืม
ว่าเราอยู่หม้องเดียวกัน
นั่นน่ะ
ก็สิบ่เบิดนั่นยายแก้มกินแต่ผัก
ฮะ
กินแต่ผักก็ซดแต่น้ำแหม
ยายแก้ม
ยายแก้มแหม
ไปไสล่ะ
หมูก็เลยบ่เบิด
พี่แก้มก็ไปสิ
เออ
โอ้คือบทส่วนนะ
เอาตัวอย่าวางสั่นสิเดี๋ยวฮอดดี เขาเกรงใจโต
โอ้ย
เขาส่วนแล้วเขาย่านโตว่าบ่ลูกพี่กินแล้ว เขาย่านเนาะ นี่มันเสียความมันเสียความตั้งใจนี่
บู
เออ มันเสียความตั้งใจเขาก็เลยบอกว่าอันนั้นผู้นึงน่ะน่ะน่ะ
เนี่ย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 
เออ บ่แม่นบ่อยากชวนเด้
เมจิลี
เห็นแล้วจมดูว่า
อยากกินตีหน่อยเห็นจม
บ่แล้วเราจมดูว่าคันเมียว่าบ่อยากหยังเลย
อ่ะ
เออ
เมียบ่อยู่บ่อยากหยังแม่นไฟส่วนก็บ่ไป
แม่น
ไอ้ต้นเนี่ยขันทอดของแล้วแล้ว
ก็เลยบ่ชวน
มิดซีรีเลย
เออ
ครับมิดซีรีเลย
เพราะว่าเมียโทรมาเด้
ก็เสียใจได้อ้ายบ่ส่วนเมื่อวาน
โอ้ยงานขึ้นบ่
เฮาก็เสียใจ เสียใจบ่น้อยกว่าหมู่ตัวสองคนเลยไป
เป็นบ่
ว่ามานี่เจ็บใจแฮง
ครับฮอมากกับบ่ฮอเนาะเขาไปฮอติ
อือ บัดผู้เขาฮู้ว่าสิเสียเงินนี่เว้าค่อยๆนึงเข้ามานี่นี่นี่
ไปเลยอาลาด
บ่ฮู้ว่าสิได้เสียเงินแหม
ผู้เขาฮู้เนี่ยฮู้ทั้งฮู้ว่าไปได้เสียแท้น้องมาตีหน่อย
สอดปัดเลย
สอด
จังสีแม่ของแท้ไหม
แม่นอันนี้คือจังน้องๆนี่เอา
นี่เหรอ
จังได
น้องไปไปกินตีหน่อย
บ่ส่วนเฮาแม่นย่านเฮาไปนั่งขันขันย่านเฮาไปนั่งขันจังได๋ประมาณนั้นบ่
เดี๋ยวเด้อ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติถ้าสมมุติเฮาส่วนต้นเด้ต้นก็สิว่าเดี๋ยวไปส่วนฮอดดี้เบิ่งก่อนฮอดดี้ไปบ่ฮอดดี้ไปก็ไปบัดที่นี่ถ้าเฮาไปส่วนฮอดดี้ปุ๊บฮอดดี้ก็สิว่าโอ๊ย กินอิ่มแล้วอ้ายมื้อวานผมกินแล้วเฮาก็ย้านเสียความตั้งใจเฮาก็เลยบ่ชวน
เนี่ย โอ้
อืม
เออ
เป็นสั้นเป็นสั้น
นั่นล่ะ
ครับเขาถือว่าเข้าใจกันเนาะถือว่าเข้าใจกันครับผม
อืม นี่ละคลิปข่อยยี่สิบนาทีพี่น้องพากันกั้นใจเบิ่งเอา
ว้า โอ้ยคลิปเจ้า
ข่อยบ่สามารถตัดคลิปสองคลิปสามคลิปคือหมู่ได้หมู่เจ้าไปตัดเบิ่งกันเองเออเอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละนะครับก็สำหรับพับนี่ก็เป็นพับแรกนะครับที่
ครับผม
ละ
บอสโจมาอยู่นะครับเนาะ
ให้ก็ได้นั่นละ บ่เออนั่นแหละ
เออ
พับแรก บ่แม่นหันหน้ามาพี่อันนั้นน่าเจ้าของตัวนั้น
เสียดายจากวัง โอ้ย
ก็สำหรับ
ครับผม
อาดนมนม
บอยหวยสำหรับก่อนได้ไหมเนาะ
เอา
นม
นมใส่อีก
นมนะนมนม
โอ
โอ้ย
้ย
อ่าทุเอ้ยเห็นแบบเป็น
ลืมเบิดเลยบางหันลืมเบิดเลย
ลืมความเบาเลยแบบ
ที่ว่าอีหยังแล้ววะ
สำหรับพับนี่
ได้บุญอยู่โอซาธุได้บุญได้บุญน้องชมพู่ว่าได้บุญเนอะ
เพิ่น
ไม่
ต่ออายุให้อายเล่าบ่
อันตะไคร่นี่คุ้มไหมยังล่ะ
คลิปจบว่ามันสี่สิบนาทีเหรอพี่
ยี่สิบกระจ้างให้พี่น้องเพิ่นเลือกเบิ่งเอา
เป็นยังป้าป๋าคลิปนี้ไม่ติดเหลืองใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันสำหรับผับนี้นะครับคืออีสานตะวันแดง
ฟองตัน
คลองตัน
คลองตันเป็นผับแรกที่บอสโจยมนินทร์นามวงศาหรือว่าบอสโจ
ครับ
เพชรบ้านแพงเพิ่นมาร้องเพลงอยู่นี่เป็นผับแรกของเพิ่นนะครับ
ครับ ครับผม
ผมเปิดหัวคลิปไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าท้ายคลิปมันกลับไปซ้ำมะเละเปะปะตัวทีนะครับเวลาให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับแอนกะ
เกือบเศร้านาทีเลยจ้ะ
เลขขี้ เมื่อวานพี่น้องไปเบิ่งแล้วก็ไปแท่งเอา
เลขขี่นี่บ่
เลขขี่ครับนะครับงวดที่มา
นี่บ่มากินเขาอยู่นี่บ่
แมนเลขขี่
ยังน้อยกินแล้วก็ไปอีกได้บัดนี้
เออเอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณความฮักความแพง
เออ ครับผม
ขอบคุณที่เบิ่งแย่งนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
subscribe กดติดตามเฮาสู่ผู้ทุกคนก็แล้วกัน
ครับผม
ทุกๆช่องนะครับทุกๆช่องทางที่ติดตามกับขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเอารักษาทุกกะโอ้ยล่ะเออ
ครับ เออ
คือหูได้เนี่ยว่าหยอกเป็น
เออ
เอาไอ้เราเขิน
ก็ดีแล้วก็ดีอยากหยอกอยู่ดอกแต่ว่าเรามีโอกาสได้หยอกเออเอาเอา
ได้เสื้อสีขาว
เอาเอา ลงแล้วไปในคลิปนี่ลงไป
บ่แล้วน้องกำลังสิลงน้อง
เอาลงคำเมาแล้ว
น้องหยอก
อ่าเอาเอาพี่โจนะ
กันเลย
เอาลงถอ
บ่ บ่เคยบอกคนงามหยอก
เอา ต่ออีกแล้ว
เอา
เอาลงลง
บ่
เดี๋ยวไปอีกดิ
เอาแม่
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่ แต่พุ่นเนี่ยตั้งแต่ว่าอันใกล้ๆที่พักเราพุ่นเนี่ย
เออ
มันสแตนไปเครื่องนึงพุ่นนะ
เบ้ยสแตน
สแตน
เออ
ปั่นเข้ามาสตันไป
เออเพิ่นสแตนวะ
เออกันรับให้แน่
ก็ก็ก็ที่พักก็ที่พักเราที่พักพวกเรา
นั่นเห็นบ่ยังตอกย้ำอยู่
เอ้
อ่ะ
ย
เออเอาเอาที่พักเราก็ที่พักเรา
เอา
เอา
เดี๋ยวเราอาจจะพาไปอีกรีบอล
แม่มันยังต่อไปอีกเลยมัน
น้องหญิง
เออ
จะเป็นน้องอยากไปน้ำได้เลยนี่
เราสิพาไปอีรีบอลนี่
ไปไสก็อยากไปน้ำน้องก็ได้
สรุปแล้วจะได้กินปะคะ
สรุปแล้ว เออ
กินนี่ยัง
งบงบไม่เกินสองพันที่
บอมแอมขอ
กินนี่ยังนี่
ไอายบอก
บอมแอมขอทางหน่อยจ้า
กินนี่ยัง กินนี่ยังนี่
กินแต่บักกุ้ง
เอา
เป็นร้านส้มตำ
ไปบ่น้อง
ไปตัว
น่ะ
อืม
ไปตัวงบสองพันแหม่
ไปตัวงบสองพันแม่ไปสิบ่ไปเนาะ
ตัวตามไปคือเมื่อคืนนี้เด้อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาห้อมเก่าอีกแล้ว
โอ้ยพากันไปกินรสนะ
เขาห้อมเก่าอีกแล้วเออ
ไปเด้อ
จับมือเลยบัด
คือมือขึ้นนะ
โอ้โอเคสนะโอเค
เอาจำนี้พี่น้องสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้กินอย่างเดียวหมอนี่
เออ
แซ่บบ่ฮัม
สิบหกนาที
ครับมันมีของเดิม
จะกล้องเรากล้องที่เท่าไหร่ดิ
จะไอไปตาม
กล้องที่สองแล้ว
ตาลงเลย
อ่ะ
ตอนแรกว่าสิไปกินข้าวแลงผมกินข้าวเด็ก
กินก่อนเด้อ
บ่ผิด
ผู้ละไอ้รับเรือผู้ละจังขวบเตา โอเคครับพี่น้องครับอุ้ยห้องแต่งตัวห้องถอดสุดบอสโจไหมคุณ เห็นแตะหัวไปไหม
มียี่สิบนาทีหรือวะ
โอเคครับพี่น้องครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ